สี่สามสองเอาเลยครับเริ่ม
อ่าเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับผม
อืมดีใจแล้วคิดว่าก่อนจะดีใจเนี่ยคิดว่าตัวเองจะรอดไหม
เกือบไม่รอดครับ โดนนับไปครับ แล้วเจ็บขาด้วยครับ
เดี๋ยว เจ็บ
เจ็บตั้งแต่ยกไหนอะน้อง
ยกแรกครับ
ยกแรกขาซ้าย
ครับ ขาขวาครับ
ขาขวาแล้วขาซ้ายตอนหลังมาโดนขาซ้ายอีก
ก็โดนครับเหมือนกันครับ
แต่ว่าขาไหนเจ็บกว่ากัน
ขาขวาครับ
ขาขวาอ่า
นี่นี่เลยไหมที่เป็นเหตุผลที่เราทำให้เราสับการ์ดมายืนเป็นมวยขวาเลย
ใช่ครับ เพราะว่าถนัดซ้ายเอาไว้ฮุกด้วยครับ
อืม
อ๋อลองอ่ะพุกป่ะ
ไม่ฟุกครับ ตั้งใจมาฮุกมาต่อยด้วยโดยเฉพาะครับ
อ๋อนี่ตั้งใจเลยใช่ไหม
ครับผม
ฮุกซ้ายหรือขวา
ฮุกซ้ายครับ
ซ้ายอ่ะเข้าไปเต็ม
เต็มกลาง
ปากเขาเลยมั้ง
ครับผม
จังจังหวะก่อนหน้านั้นเราเราเห็นไหมว่าเขากำลังจะทำอะไรเรา
กำลังกำลังจะก้าวมาต่อยครับ
อืม
อืม
เราเห็นจังหวะที่ช่องโหว่พอดีแล้วเลย
ครับ และนวมเล็กด้วยครับ จังหวะได้
อืม
ได้ได้ฮุกพอดีครับ
อืมนี่ถ้าไม่ได้ลุกฮุกลูกนั้นนี่คิดว่าตัวเองรอดไหม
ก็ต้องรอดครับ เพราะว่าคนมาเชียร์เยอะครับ
ต้อง
ครอบครัวมาเชียร์ด้วยครับ
เออ ล่ะอ๋อ
ในอดีตที่ผ่านมาเคยเจอมากี่ครั้งน้อง
สองครั้งครับพัดจะ
สองครั้งผัดแพ้ผัดชนะมาหมดเลย
ครับผม
วันนี้เป็นไงเกมการชกมันยากกับมันง่าย
อ๋อ
ก็ยากครับมีใส่นวมสี่ออนครับ
ยังไงบ้างครับ
แล้วก็ป้องกันไม่ค่อยได้ครับ แล้วก็
อืม
ครับผม
อืมเออยิ้มเลยนะ
โดยรวมพอใจผลงานตัวเองไหมครับ
พอใจครับ
อ่า
พอใจมากครับ
คิดไหมว่าเกมจะจบเร็วขนาดนี้น้อง
ก็ไม่คิดครับ
อืม
คิดว่าถ้าครบยกเราเป็นยังไง
ก็ถ้าถ้าไม่ได้ลูกนั้นไปก็มีสิทธิ์แพ้เขาครับ
อืมเราเรามั่นใจเราจะประคองตัวได้รอดนะ
ก็มันมั่นใจครับ
มั่นใจอ่ะถึงจะไม่ได้นับก็มั่นใจว่าจะรอด
ต้องรอดครับ แต่ก็
อ๋อต้องรอด
ถ้าครบยกก็น่าจะแพ้ครับ
อ๋อ
แล้วแล้วหมัดที่เราฮุกไปคิดไหมว่าเขาจะลุกขึ้นมา หรือว่าเราเราไม่คิดแล้วว่าเขาจะลุก
ก็ไม่คิดครับ เขานอนลงไปเลยครับ
ในใจเราคิดอะไรอยู่ตอนที่เขาส่งร่างเขาไปให้กับการนับและยุติการชกแล้ว
อืม
ก็รู้สึกดีใจครับถ้าพูดอะไรไม่ออกครับ
อื
อืม
ม
รับโบนัสด้วยสามแสนห้าหมื่นบาท
ครับ
อืม
ครับ ขอบคุณบอสชาตรีด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณเสี่ยสมหมาย ขอบคุณทีมงานกลุ่มพลังใหม่ทุกคน
โอ้นี่ท่องมาเลยนะเนี่ยอ๋อ
นี่
อ้าวนี่อันนี้ฮะ
นี่กำลังใจกำลังใจ
อันนี้ลูกลูกลูกชายลูกสาว
ลูกชายครับ
ลูกชายอ้าวนี่โอ้โหมาโชว์ลูกชายแล้วโชว์ขึ้นสูงสูงหน่อย
อ่า
อ่า
งั้นโบนัสก้อนนี้ก็เอาไป
อ่านี่ครับ
เป็นให้ครอบครัว
โบนัสอันนี้โบนัสให้ครอบครัวค่าตัวด้วย
ค่าตัวด้วยครับ
อันนี้ อ่าเห็นบอกเสี่ยหมายบอกว่ามวยต่อยดีเนี่ยเขาจะให้ยกให้หมดเนี่ยไม่รู้จะยกให้หมดวะเนี่ย
ยกให้หมดครับ
ยกให้หมดนะโอเคค่าตัวเท่าไหร่
ก็แสนกว่าบาทครับ
โอเคอ๋อดีแล้วเนี่ยลูกคนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
คนแรกครับ
คนแรกแหละชื่ออะไร
น้องฉลามครับ
ฉลามอ๋อโอเค
ได้
โปรโมทหน่อย
ครับผม
อ่าน้องวันวันนี้
โอเคแล้วแฟนอยู่ไหนอะแฟน
แฟนอยู่ไหนครับ
อ๋อ นี่แฟนนี่นะครับอ่าเรามามาร่วมกันโอ้นี่มามากันทั้งครอบครัวนะครับ
อ่าน้องเป้าหมายต่อไปของเราเป็นไงบ้างครับน้อง
ก็เรียกว่า อ่า
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ฮะจัดครับ
เป็นไง ONE ลุมพินีเรามาสัมผัสครั้ง
อ่า
ก็
แรกเป็นไงบ้างครับ
ดีใจครับที่ได้ต่อยที่ได้ต่อยระระดับโลกครับ
อ่า
ดีใจครับ ขอบคุณบอสชาตรีครับ
เรื่องเรื่องนวมครับ เรื่องนวมเป็นไงบ้างถนัดไหมชอบไหม
อืม
ก็ก็ได้อยู่ครับ
อืมแล้วได้ซ้อมมาบ้างไหมครับนวมเล็กอะ
อืม
ได้ซ้อมครับ ซ้อมใส่ซ้อมอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ
อืม
มันจะแตกต่างจากนวมใหญ่ยังไงบ้างเวลาชก
โอเคอ่ะ มีอะไรไหม
ป้องกันยาก
อ่า
อ่าน้องวันนี้สุดท้ายแล้วอยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่ติดตามเชียร์เราวันนี้หนะครับน้อง
ก็ขอบคุณกำลังใจทุกคนครับ แล้วก็ขอบคุณครับ พูดไม่ถูกครับ
ล่ะโอเค
โอเคน้องยินดีด้วยครับ
โอเค ยินดีด้วยยินดีด้วย แล้วนี่จะลูกชายโตขึ้นจะให้ชกป่ะ
ไม่ให้ชก
ไม่ให้ชกนะโอเค แสดงว่ารักลูกมาก
แต่ตั้งชื่อฉลาดนะ